ดูดูค่ะค่ำคืนนี้ ว้าว <laughs> สวยมากเลยค่ะฟ้า ท้องฟ้าสีสีฟ้าสีเหลืองนะคะ สองวันที่ผ่านมาจะเป็นสีชมพูสีฟ้าตอนนี้เป็นสีเหลืองสีฟ้าว้าว สวยมากนะคะ แต่ <laughs> คน คนปั่นจักรยานนะคะ พาไปเดินนะคะในหมู่บ้านนะคะ อากาศค่ำคืนนี้นะคะดูมันสวยงามมากนะคะ Rutschra. Rutschra. Ja, is mooi. Nu is het echt mooi vind ik.
Oh.
Maar dat was echt mooi vind ik. Maar het is wit. Oh nee, het is blauw en groen. Dat is echt mooi, ja. Dat is
Mhm.
Wow. Dat was, dat was blauw en geel. Blauw. Wow, dat is echt mooi vind ik. We gaan de mensen maken, jij denkt.
Zwembad.
Ah ja. Waarom wij niet?
Dat is geen zwembad, hè, Pim, dat is ja.
Dat is, daar, daar ga ik. Ja, maar niet daar. มาแล้วแบบสวยมาก คิดถึง นี่ไงคะ เครื่องบินนะคะ เครื่องบินนะคะ อยู่หน้าบ้านอ้ออยู่อยู่แต่ในบ้านก็เห็น แล้วก็เดินออกมาก็เห็นนะคะ ท้องฟ้านะคะคน สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ว้าว สวยมากเลยนะคะ ใครอยากเห็นไหมคะแบบธรรมชาตินะคะ เลิศค่ะเลิศมาก โอ้สวยจริงๆนะคะเนี่ย แล้วก็มี <laughs> ภาษาไทยก็ไม่ได้ภาษาอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ว้าว ฟ้าสวยมากนะคะคุณ โอ้สวยจริงๆเดี๋ยวกันนะคะ เอาไปให้ใครก็ได้สักคนหนึ่ง ไม่ได้ถ่ายเอ่อสามีนะคะ แต่ว่าเขาสูงมากนะคะ ก็เลยแบบว่าหัววิกๆนะคะ <laughs> สวยจริงๆนะคะแถวนี้ พระจันทร์ขึ้นแล้วนะคะ ชาวบ้านฝั่ง ฝั่งที่ ฝั่งที่พวกเราไม่อยู่นะคะอันนั้นก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนั้นคือคือ แบตเตอร์คอมนะคะ น้ำแม่น้ำนะคะแม่น้ำ <laughs> บ่นนะคะ <laughs> วิ่งแล้วก็บ่นนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นแม่น้ำนะคะทุกคน คนละฝั่งนะคะคนละฝั่ง จักรยานค่ะที่เป็นสีมิบๆมานะคะเพราะว่า ถนนนี้ไม่มีรถนะคะมันจะเป็น ที่เมืองเบลเยียมเขาเรียกกันว่า เดมันก็คือแม่น้ำนะคะแม่น้ำสายนี้ยาวเพราะว่าไปเรื่อยๆของเขาเนาะทุกหมู่บ้านก็ผ่าน เอ่อเส้นนี้นะคะ ใกล้จะมืดแล้วนะคะที่นี่ก็ อันนี้เป็นสายสายน้ำ นะคะ เป็นเดมันนะคะเดมันก็คือภาษาเบลเยียมนะคะ ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็เป็น แม่น้ำปิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ สายนี้มันก็แบบว่า ยาวมากนะคะไปทุกที่นะคะ ถนนนี้ก็ น่าเดินนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนนี่ก็แบบว่าถนนนี้แบบน่าเดินที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะหิมะลง หรือไม่ก็แบบ เดินธรรมดา บรรยากาศที่แบบ เฉียวๆแบบดีที่สุดเลยนะคะสวยมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกว่า เขาทำ อนาคตข้างหน้าตอนนี้เขาก็จะตัดถนนที่เราอยู่นะคะดูข้างหน้าข้างนี้นะคะ ว้าว ฝรั่งมาวิ่งแบบมีไฟฟ้านะคะ ไม่ได้มีไฟฟ้านะคะเขาจะมีแบบ ไฟฉายมากนะคะ ดูนี่นะคะความมืดแล้วนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ตกแบบสวยมากนะคะ ฝั่งนี้ก็มืดแล้วเหมือนกันนะคะ ที่พิมมี่อยู่เนาะ ก็มืดแล้วเหมือนกันนะคะ มาสูดอากาศได้อยู่นะคะยังได้ได้สูดอากาศอยู่ปกติแบบ ถ้าเกิดอากาศดีๆพวกเราก็ มาเดินกันแบบนี้อยู่สม่ำเสมอนะคะ ก็มาสูดอากาศที่แบบธรรมชาติเนาะ ข้างล่างก็จะมีแบบว่ามีน้ำก็สวยนะ ถ้าเกิดมาเดินกลางวันก็ยิ่งสวยมากนะคะ อันนี้มันจะเป็นมืดแล้วเนาะ โอเคนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ความมืด ถ้าเกิดว่าฝั่งที่ฝั่งที่เราอยู่เราอยู่ยังมืดแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไง ยิ่งมืดกว่านี้นะคะ ให้ดูดีๆนะคะ มีแต่น้ำนะคะ มีแต่น้ำนะคะ นี่ค่ะ อือหือ อันนี้แหละค่ะ คือความมืดของวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ตามมาดูคลิปของพิมมี่นะคะ พระอาทิตย์ตกนะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ งดงามนะ บ๊ายบายค่ะ ในความมืด ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้โชคดีแล้วก็ฝันดี ไม่ว่าใครอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดนอนเช้าก็ขอให้ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนเด็กๆ พิมมี่เคยอยู่กับพ่อ พ่อเคยเล่านิทานให้ฟังนะคะ พระพระจันทร์ไม่ทราบว่าคืออะไร ค่ำคืนเขาก็จะแบบว่ามันนอนอยู่แบบธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็พ่อก็จะแบบเอาลูกๆของเขาทุกคนก็มารวมตัวกันแล้วก็ดับฟ้านะคะ พวกเราก็จะแบบนอนแล้วก็แบบพ่อก็เล่านิทานให้ฟังนะคะ พ่อเขาจะแบบเล่านิทานให้ฟังทุกวันเลยนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ คิดถึงพ่อจังเลยนะคะ พ่อเขาจากกับพวกเราไปหลายปีแล้วนะคะ